นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูครับวันนี้จะเป็นหน้าที่ของทางท่านสมพงษ์อุมะวันนะครับที่จะมารายงานนะฮะเพราะว่าผมมีข้อมูลหรือเปล่าในสมพงษ์อุมะวันทางไลน์เอาทางโทรศัพท์กันแล้วกันวันนี้ครับ สมพงษ์อุมะวันครับจะมารายงานในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวมาแล้วครับผม สมพงษ์อุมะวันนะครับอยู่ที่ไหนเราก็รายงานกันได้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
อิจฉาลุงพร้อมจังเลย
โอ้ยไม่ต้องอิจฉาเราจะมาบางใต้มาเล่นหนังตะลุง ไปชมหนังตะลุงนะเนี่ย
ลุงพร้อมนี่บรรยายมาให้มองทะลุได้หมดเลยว่าอยู่ตรงไหนซอกไหนของนครศรีธรรมราช
ใช่แล้ว
นะ วันนี้ก็สมพงษ์ถือว่าได้ไปนครศรีธรรมราชด้วยเพราะนั่นโทรไปนครศรีแล้วค่อยกลับมาสทร7เป็นการโทรที่ รายงานข่าวที่ยาวไกลที่สุดเนาะวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสมพงษ์อุมวันก็ได้พูดถึง มติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็พูดถึงเรื่องของ การที่ เห็นชอบให้รัฐนั้นลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของพลังงานลง 20% นะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงไฟฟ้าหรือ น้ำมันต่างๆนะครับเพราะนั้นก็เป็นมาตรการที่ทางรัฐจะดำเนินการให้การ ภาครัฐนั้นลดค่าใช้จ่ายลงนะครับเรื่องที่สองนะครับก็คือได้ อนุมัติเรื่องของบำเหน็จความชอบกรณีพิเศษให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดปีงบประมาณ 2566 นะครับโดยเรื่องนี้นะครับทางกระทรวงยุติธรรมก็นำเสนอคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาอนุมัติให้มีการพิจารณาบำเหน็จความชอบกรณีพิเศษให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดปีงบประมาณ 2566 นะครับโดยได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นอัตรา1% ของฐานในการคำนวณในแต่ละรอบการประเมินนะครับทั้งนี้เมื่อรวมกับเงินเดือนปกติแล้วจะต้องไม่เกิน6% ของฐานในการคำนวณในอัตราไม่เกิน 13,116 อัตรานะครับโดยแบ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดโดยตรงนั้นไม่เกิน 9,205 อัตราก็คือคิดเป็น2.5% ของจำนวนผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดโดยตรงและก็ผู้ปฏิบัติงาน เกื้อกูลต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดนี้ไม่เกิน 3,911 อัตราก็คือ1.5% อันนี้ก็เป็นผู้ที่ช่วยเหลืองานด้านยาเสพติดนะครับบางทีโรงเรียนคุณครู ที่ให้การสนับสนุนในเรื่องนี้ก็อาจจะได้รับการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษในเรื่องของการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับเรื่องที่3ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาธิการที่ทางคณะมติคณะรัฐมนตรีได้รับทราบก็คือเรื่องผลการดำเนินงานของคณะกรรมการกำกับแก้ไขหนี้สิน ของประชาชนรายย่อยนะครับในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการนั้นก็ได้ดำเนินการตามแนวการเคลื่อนไหวการแก้ไขปัญหาหนี้สินในระยะ ต่อไปในการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการเน้นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการนะครับก็โดยเร่งดำเนินแนวทางการใช้กลไกสหกรณ์ต้นแบบเพื่อขยายผลให้ครอบคลุมสหกรณ์อื่นๆทั่วประเทศนะครับโดยจะทำแผนการแก้ไขปัญหาหนี้สินของข้าราชการครูที่ถูกต้องที่ถูกฟ้องดำเนินคดีอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทาง คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติและก็รับทราบนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการไพรัตน์ชมศิรินะครับหนึ่งในคณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับที่ได้มอบเอกสารวารสารข่าวสารของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดช่วงเดือนประจำเดือนมิถุนายนและก็กรกฎาคม 2566 นะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการประชาสัมพันธ์เป็นรูปเล่มที่สวยงามนะครับท่านถาวรจำปาประธานคณะอนุกรรมการการศึกษาและประชาสัมพันธ์ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับจัดทำเป็นรูปเล่มให้สมพงษ์มวันและก็ดร.เจริญพรได้นำเสนอให้กับสมาชิกได้รับทราบนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ชัดเจนเดี๋ยวจะนำมาเล่าสู่ฟังกันและกันยังไงเพื่อนครูที่ยังไม่สมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดอยากจะมีชีวิตที่สดใสอยากจะมีชีวิตที่ก้าวหน้าอย่าลืมไปสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดกันแล้วกันนะครับ 042513003 หรือจะติดต่อที่ตัวแทนแต่ละอำเภอก็ได้นะครับ ปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันครับทางท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายนายกสมาคมพสนนะครับช่วงนี้ก็เปิดรับสมัครสมาชิกเป็นกรณีพิเศษในโอกาสครบรอบ 70 ปีของการก่อตั้งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อนเสมาธรรมจักรจังหวัดนครพนมมุกดาหารนะครับก็เปิดรับสมัครกรณีพิเศษจนถึงวันที่ 29 ธันวาคม 2566 รายละเอียดก็ติดต่อได้ที่สมาคมกันแล้วกันนะครับในเดือนนี้มีสมาชิกพสนถึงแก่กรรมในงวดที่ 7/2566 นี้ <coughs> จำนวน 14 รายนะครับ โดยสมาชิกมีหน้าที่ส่งเงินสงเคราะห์รายศพตามข้อบังคับของสมาคมพสนข้อ 16 ศพละ 25 บาทนะครับเดือนนี้ก็เป็นเงิน 350 บาทญาติผู้ถึงแก่กรรมก็จะได้รับเงินสงเคราะห์รายศพนะครับแล้วก็เงินจัดการครอบครัวนะครับจำนวน 214,390 บาทจากจำนวนสมาชิกที่เรียกเก็บเงินทั้งหมด 9,123 รายครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับท่านลุงพร้อมมีความสุขในการ เดินทางครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ถ้าอย่างไงยังไงครับ
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับ รายงาน 5 นาทีสำหรับเพื่อนครูวันจันทร์แล้วครับท่าน นะครับ วันจันทร์อันเขาเรียกว่าเปรี้ยงปร้างสลับแดดเช้านี้นะครับ ที่ศรีสงคราม นะครับ หรือว่าที่อื่นด้วยใช่ไหม ทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะ นะครับก็อย่างที่ลุงพร้อมนะครับได้ ไปนะที่นครศรีธรรมราชนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับกับการเดินทาง แล้วก็ไป ชม นะครับสิ่งหลายๆหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะการ รายงานข้อมูลข่าวสารนะครับที่ นำเสนอมานะครับก็ เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับเจริญพรคำจารย์นะครับเมื่อคืนนี้ก็ประมาณ 1:30 เกือบ 2:00 แล้วไป <laughs> ใช่ไหมท่านผอ.ฉลองชัยท่านผอ.คำเตือนนะครับก็ต้องขอบคุณมิตรภาพที่แสนดีนะครับ สำหรับสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูและผู้บริหารอำเภอศรีสงครามนะครับที่ได้ร่วมทัพเดินทาง ไปแสดงมุทิตาจิตแก่ข้าราชการที่เกษียณอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.เขต ดร.ธีรพลสารบัญภรรยาท่านผอ.ไมตรีท่านผอ.ปาโมท่านผอ.อัมพันธ์ท่านผอ.สุรศักดิ์ท่านผอ.อนันต์เครือว่า นะครับประทับใจมิลืมเลือนนะครับสำหรับการไป เยือนเมืองมรดกโลกแห่งครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเรียวทาง Facebook นะครับเจริญพรคำจารย์ก็นำเสนอเกาะติดสถานการณ์นะครับหลากหลายนะทุกท่านนะครับที่ไปก็ โพสต์นะครับลงโซเชียลมีเดีย นะครับต้องขอบคุณการเดินทางนะฮะรถยนต์ไฟฟ้าโอ้ยของป่าหลองเนาะผอ.คำเตือนเนาะ <laughs> เอ้ยลำบากเหมือนกันนะครับถ้า มันยังน้อยอยู่นี่นะเขาเรียกว่า ยังไปได้ใกล้นะครับแต่ว่าก็ดีนะครับมีสถานที่เติมไฟฟ้านี่ทุกจุดเลยนะโดยเฉพาะการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยนี่ นะครับถ้าเรามีการวางแผนที่ดีงามนี่ก็คงไม่มีปัญหาในการเดินทางนะครับ ขอบคุณท่านฉลองชัยที่ขับรถนะครับให้นั่งนะฮะตลอดทาง นะครับสำหรับผู้ที่ร่วมเดินทางนะครับแหมนะสุดยอดเลยนะครับประทับใจมากเลยซึ้งใจ นะครับแม้ว่าท่านจะไม่ผ่านการเลือกตั้งสสที่ผ่านมานะท่านก็ดูแลตลอดนะครับครูแก้วสุภเชโพสุภรรยาคุณพี่ภูนสุขนะครับเบิร์ดเดย์ท่านด้วยนะครับในงาน นะครับลุงตุยวัฒนะนะครับท่านสว อารมณ์เวียงด้านพร้อมภรรยาท่านพี่เต้งพร้อมภรรยานะครับ ก็ไปร่วมงานเนาะท่านดร.วีรพลสารบัญพร้อมภรรยา ท่านเจ้านายสงฆ์ <laughs> เจ้านายสงฆ์ คักได้เรา นะครับ เคยเป็นผู้บังคับบัญชาแต่ตอนนี้ท่าน เกษียณอายุราชการแล้วนะครับก็ยังมาทำหน้าที่ประธานอกส.นะครับของนครพนมเขต2นะครับท่านประสงค์สุภานะครับร่วมเดินทางทริปนี้เรียบร้อยนะฮะ ต่อไปเดือนกันยาใช่ไหมเดือนหน้าเดือนกันยา สิงหากันยาก็คงจะเป็นเรื่องของการ เอาละล่ะครับก็เป็นคงจะเป็นเรื่องของการเลี้ยง เกษียณอายุราชการนะครับในระดับโรงเรียนระดับกลุ่มเครือข่าย นะครับแล้วก็หลายหลายระดับเนาะเอานะครับท่านใดที่ต้องการให้เจริญพรคำจารย์นะไปร่วมงานก็แจ้งกริ้งกลางมาก็แล้วกันนะครับ ถ้าไม่กริ้งกลางมาก็ถ้ารู้จักก็จะไปนะถ้าเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกันนะครับ ก็ชื่นชมยินดีนะจบสิ้นไปแล้วพูดเยอะหน่อยเนาะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ลูกหลานอย่าลืมนะอย่าลืม นะครับรับสมัครถึงวันที่เท่าไหร่นี่ รับสมัครถึงวันที่27นะครับ27นะโอ้ยังมีเวลาเยอะเลยนะครับสำหรับครูกรณีพิเศษนะครับมีหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะนครพนมเขต2ของเราก็ประกาศเรียบร้อยแล้วนะเจริญพรคำจารย์ประกาศไปแล้วนะครับ เรื่องมาทีนี้มาเพจนะครับ มาที่เพจ 18N World วันนี้บอกว่ารัฐวอชิงตันเร่งพยายามสู้กับไฟป่า ทำลายพื้นที่กว่า 75,000 ไร่ใน 24 ชั่วโมงแต่ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต นายกรัฐมนตรีสเปนออกไปเลือกตั้งนะครับคาดเป็นการต่อสู้สูสีระหว่างรัฐบาลสังคมนิยมและพรรคการเมืองขวาจัดนะยังมีขวาจัดด้วยเหรอ จีนเปิดให้นักวิทยาศาสตร์วิศวกรเสนอโครงการวิทย์อวกาศสำหรับสถานีอวกาศจีน พูดถึงจีนแล้วเนี่ยนะครับก็ชื่นชมนะ เป็นประเทศที่มหาอำนาจ นะครับแล้วก็เมื่อกี้นี่ไปขี่รถไฟความเร็วสูงโอ้ยนะครับ เดิมใช้ การเดินทางประมาณ10ชั่วโมงนะครับจากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางเหลือแค่2ชั่วโมง นะครับเนื่องจากการทำ รถยนต์ไฟฟ้านะครับวิ่งประมาณ150กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะนี่ขนาดวิ่งช้าๆนะนี่ปกติรถไฟมัน200ขึ้น นะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับ สามารถทะลุเขาเรียกว่าเจาะภูเขาเลยนะเจาะภูเขานะโดยเฉพาะจากวังเวียงไปหลวงพระบางนี่ก็จะเขาเรียกว่าลอดอุโมงค์นี่เป็นระยะระยะเยอะที่สุด นะครับทำให้ย่นระยะเวลานี่โอ้ยนะเป็นเมืองมรดกโลกนะสำหรับหลวงพระบางนะครับดูนะครับดูทาง Facebook ทาง LINE ทางโซเชียลของทีมงานที่ไปนะครับ นะสุดยอดจริงๆเลยนะครับ พระราชวังเจ้ามหาชีวิตนะครับนะวัดสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะฮะ สำหรับหลวงพระบางเนาะจีนเขาก้าวหน้ามากๆเลยนะครับในเรื่องการทำเรื่องรถไฟเนาะ จีนเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมรุนแรงกู้ภัยต้อง ทุบกระจกช่วยเหลือผู้โดยสาร หลังกระแสน้ำท่วมพัดรถบัสไหลไปตามน้ำป่านนั้นเหรอ นะครับโลกรวนใครต้องรับผิดชอบนะ Teen and World โลกรวนนะโลกรวนก็คือหมายความว่าทั้งแรงทั้งฝนทั้งอะไรมาเนี่ยเนาะ นะครับใครรับผิดชอบนะก็คนที่รับผิดชอบก็คือใครล่ะ ก็คือมนุษย์เรานี่แหละเนาะ เกิดเหตุลอบวางเพลิงเผาบาร์ในเม็กซิโกเสียชีวิต11คน เจ็บ4คนผู้ก่อเหตุไม่พอใจเหตุถูกไล่ออกจากงานโอ้ยิงเข้าไปด้วยเนาะ เมื่อวานนี้ดูข่าวมาในรถนะฮะ กัมพูชาเริ่มแล้วนะครับเริ่มเลือกตั้งนะครับฮุนเซน นะครับก็คงจะอยู่ต่อพร้อมเตรียมถ่ายโอนอำนาจให้ลูกชายคนโตนี่ว่าเข้าไปเลยนะทางประเทศใกล้เคียงเรากรีซอพยพประชาชนหนีไฟป่า เพิ่มอีกนับพันคน หลังลุกลามไม่หยุดจนเกินความควบคุมมานาน5วันเห็นไหม ชาวอิรักรวมตัวในกรุงแบกดัดประท้วงเหตุการณ์ เผาคัมภีร์อัลกุรอาน ต่อต้านชาวมุสลิมในสวีเดนและเดนมาร์กเห็นไหมครับ เนทันยาฮูใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ ยืนยันหายทันเข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนเพื่อลงมติร่างกฎหมายปฏิรูปตุลาการ แคนาดาเร่งค้นหา4ผู้สูญหายจากน้ำท่วมหลังเกิดฝนตกหนักสุดนะครับในรอบกว่า40ปีในรัฐโนวาสโกเชียนะครับ เกาหลีใต้ลดนำเข้าอาหารทะเลจากญี่ปุ่นเป็นเดือนที่3ติดต่อกัน ก่อนญี่ปุ่นปล่อยน้ำปนเปื้อนจากฟุกุชิมะ กระทบไปทั่วโลกหมดเลยนะ พบดาวเคราะห์น้อยใกล้โลกขนาดเท่าตึก20ชั้นกว้าง60เมตรนักวิทย์ชี้ขนาดไม่ใหญ่ไม่อันตราย ภาพโฟโตโกลลี่ นะครับชาวอินเดียประท้วงจากเหตุ หญิงถูกล่วงละเมิดทางเพศนี่ไหมครับอินเดียนะโอ้ยนะยังเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ยังเป็นประเทศที่ มีผู้คนเยอะแยะมากมายมีสลัมมีอะไรนะดูวันนั้นนะ พาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลประจำปี 2023 นะครับก็มี สิงคโปร์เลยอันดับหนึ่งเนาะสิงคโปร์อันดับหนึ่งเลยนะเป็น ที่มีอิทธิพลนะครับนอกจากนั้นก็มีเยอรมนีอิตาลีสเปน อันดับ2อันดับ3ก็มีออสเตรียฟินแลนด์ฝรั่งเศสญี่ปุ่น นะครับส่วนไทยของเราอยู่อันดับที่64นะพาสปอร์ตก็มีความจำเป็นนะครับเวลาไปเดินนั่นมานี่นะครับรถยนต์ไฟฟ้านะก็มีการตรวจเป็นระยะระยะนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ ทำตามกติกาเขานะครับ มาดูที่พาดข่าวหน้าหนังสือพิมพ์นะครับฉบับวันที่24 กรกฎาคมวันนี้นะครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับมีหมายเรียกเพชรจ้าพระเอกฟิล์ม เพื่อไทยแจงถกคลายล็อก ปมยืมปากขั้วเก่าสลัดก้าวไกล นะครับนี่เราคงจะเห็นละมั้งครับว่าการเมืองนะครับการเมืองเนี่ยไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรจับตาดูก็แล้วกันนะครับ ทางหนังสือพิมพ์เดลินิวส์บอกว่าติดตั้งบาริเออร์ล้อมคอก ตกคลอง เพื่อไทยหนักใจ MOU ค้ำคอยึด8พรรคเดิมส่อวืดตั้งรัฐบาลนี่ วันที่27เนี่ย วันพฤหัสบดีก็จะมีการเลือกตั้งอาจจะมีการเสนอชื่อโหวตนายกรอบ2ใช่ไหม รอบ2รอบ เพราะว่าก้าวไกลไม่ได้แล้ว มติชนรายวันเพื่อไทยพปชรวงแตกม็อบฮือบุกค้านจับมือสองลุงนั่นเห็นไหม คุย5พรรคยังไม่ได้สูตรตั้งรัฐบาล ปัดยืมมือเทก้าวไกลไทยโพสต์นะครับการเมืองวุ่นนักลงทุนเพ่น <laughs> เอาสักหน่อยก็พอเนาะสลับข่าวการบ้านการเมือง นะครับก็รอดูอยู่นะครับว่าใครเป็นใครที่จะมาเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับต้องใช้เวลาต้องใช้เวลา ธรรมะยามเช้าของพระไพศาลวิสาโลบอกว่าคนเรานั้นเวลาจะทำอะไรก็นึกถึงแต่ตัวเอง มองตัวเองเป็นหลักมิสนใจคนอื่นนะครับเมื่อเกิดปัญหาก็จะโทษคนอื่นโดยไม่ได้กลับมาของตนเอง อะไรนี่นะครับเลิกขายมินช็อกเอาทำไมล่ะด่วนทางร้านของเรายกเลิกเมนูช็อกมินตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ้าวทำไม <laughs> การบ้านการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องไหม นะครับสำหรับ การเมืองของประเทศไทย นะครับมาดูที่เพจนะครับ The Standard นะ The Standard The Standard วันนี้ก็เป็นภาพ photo gallery นะครับชาวอิสราเอลนับหมื่นรายต้องออกมาร่วมเดินขบวนประท้วงต่อต้านแผนปฏิรูปนะครับระบบตุลาการของรัฐบาลอิสราเอล ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู บนถนนสายหนึ่งในเยรูซาเล็ม โดยบรรดาผู้ชุมนุมตั้งเป้าจะปักหลักอยู่ในสวนสาธารณะเซลทันปาร์คใกล้ กับรัฐสภาอิสราเอลสถานที่ที่รัฐบาลจะผลักดันให้ร่างกฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้โดยเร็วนะครับซึ่งคาดว่าจะเสร็จในเดือนกรกฎาคมนี้เนาะ นะครับเมื่อมีอะไรต่างๆก็แน่นอนนะครับ ม็อบพร้อมแปรอักษรคอ สื่อสารถึงสวเรียกร้องประชาธิปไตย ก็ยังวุ่นกันอยู่นะครับ ผลวอลเลย์บอลนะครับอินโดนีเซีย นะครับอินโดนีเซียก็ชนะไทยไป 3-1 นะ 3-1 สลับ สัปดาห์แรกของวอลเลย์บอลนะครับศึกเนชั่นส์ลีกนะครับไปแข่งที่ประเทศเขาด้วยใช่ไหมพอคำเตือน นะครับดูมาในรถด้วยเมื่อวานนี่ใช่ไหม ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลสันติธรรมนัสเปิดที่ทำการพรรคแถลงผลหารือเพื่อไทย พร้อมก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับแต่ไม่เอาพรรคแตะมาตรา 112 ไม่ส่งประวัติชิงนายกคนที่ 30 นะ ทางด้านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ บอกว่าเพื่อไทยแถลงผลหารือบอก พลังประชารัฐร่วมงานไม่ได้หากแก้มาตรา 12 อ้าวก็ยังเป็นประเด็น นะครับยังเป็นประเด็นที่เยอะแยะมากมายที่จะต้อง ดำเนินการ นะครับ มาเพจกีฬานะครับเมนสเตน เพจกีฬาเมนสเตนนะครับ วอลเลย์บอล ชายไทยพลาดท่าแพ้ อินโดนีเซีย 1-3 เซตได้รองแชมป์อ้าวถือว่ารองแชมป์ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ยอดอยู่แล้ว นะครับสำหรับ ปาเกียวนะครับปาเกียวกับบัวขาวเนี่ยโอ้นะครับเขาเรียกว่าไฟหยุดโลกเลยนะนี่ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยโอ้ดีกรีไม่ใช่ธรรมดานะแต่ที่สำคัญนี่บัวขาวไปต่อยแบบกติกามวยสากลเนี่ยจะสู้ได้ไหมนี่ สู้ปาเกียวได้ไหมบัวขาว นะสู้ได้ไม่ได้ก็ต้องฝึกซ้อมนะครับยังมีเวลาอีกหลายเดือนนะที่จะ ทำการแข่งขันใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องลุยนะฮะเพื่อเนี่ยสำคัญคืออะไรครับ สำคัญคือเม็ดเงินเม็ดเงินอุ้ยค่าจัดนี่นะครับ500 กว่าล้านนะนี่นะครับคนจัดนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ครับเขาคงจะได้ วางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะเนาะ นะครับว่าคุ้มไหมสำหรับบัวขาวกับปาเกียวเพราะว่าแต่ละคนก็ถือว่าเป็น สุดยอดของโลกนะครับบัวขาวก็มวยไทยทั้งคิกบ็อกซิ่ง นะครับแชมป์อะไรต่างๆมากมายส่วนปาเกียวไม่ต้องห่วงนะครับแหมต่อยกับใครก็ นะถือว่ามา อะไรมากระตุ้นเศรษฐกิจ <laughs> มากระตุ้นเศรษฐกิจมากระตุ้นรายได้ก็แล้วกันเนาะปาเกียวเนาะนะครับเป็น ถือว่าถ้า ต่อยแต่ละครั้งนี่ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับเรียกว่ารวยรวย ไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรามาด้านนี้แล้วนะครับมีความถนัดด้านนี้ก็เอาลุยไปเลยนะครับเป็นกำลังใจนะครับสำหรับบัวขาวแล้วก็ปาเกียวนะครับอายุ 41 ปีแล้ว ยังมีคนต้องการให้ชกอยู่ดิโอ้โห นะถือว่าสุดยอดสุดยอดนะสุดยอดนะ ครับ เอาละครับ5 นาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้ก็คงต่อเติมต่อยอดนะครับท่านผอ.สมพงษ์เพียงเท่านี้วันพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ